ใหม่ล่าสุดนะครับกับ Nike Tiempo 10 นะครับ ตัวนี้เป็นแพ็คพิเศษนะครับครบรอบ 30 ปีของตระกูล Tiempo นะครับกับแพ็ค Emerald Pack นะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดู On Feet ให้ดูนะครับว่าคู่นี้น่าใช้ยังไงบ้างนะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวรอชมครับ กล่อง Luxury แบบนี้นะครับสำหรับ Nike Tiempo The Emerald Pack นะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะว่าสวยแค่ไหน สีของกล่องจะมีเหลือบๆสีเขียวแบบนี้นะครับ เล่นกับแสงนะครับ ก็จะมีdetail ในเรื่องของเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ย 2024 เป็น 1994 นะครับสำหรับตัวกล่องดีไซน์มาสวยแปลกตามากๆนะครับ ด้านในจะเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับด้านในนะครับที่มีมาให้ก็จะเป็นถุงผ้านะครับ ถุงผ้าจะมี 2 ด้านนะครับ ด้านหนึ่งสกรีน 1994 แบบนี้เนาะจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวด้านหลังจะสกรีน 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม่ออกเขียวนะ ออกเขียวแบบเทาๆหน่อยนะครับ มาดูตัวรองเท้ากันก่อนนะครับ ว่า detail รองเท้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ตัวนี้มาในโทนสีเขียวน้ำทะเลนะครับ เขาเรียกว่าสี Emerald นะครับ มีswoosh นะครับตรงนี้ตัวหนังมีdetail ของลวดลายแบบนี้นะครับ เทคโนโลยีของหนังเขาจะใช้เป็นหนังสังเคราะห์แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นหนังแท้แล้ว ตัวเทคโนโลยีของหนังเนี่ยเขาชื่อว่า Fly Touch Plus นะครับของทาง Nike ก็จะมีส่วนช่วยมาก ๆ เลยในเรื่องของน้ำหนักของตัวรองเท้านะครับ ที่จะไม่หนักเหมือนตัวรองเท้า Tiempo รุ่นเก่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้เท่าที่สัมผัสก็ยังมีในส่วนของความหนืดความคล้ายหนังอยู่บ้างพอสมควรนะครับสำหรับหนัง Fly Touch Plus นะครับของทาง Nike Tiempo ที่จัดมาเป็นMade in เวียดนามนะครับ เป็นงาน Made in เวียดนามก็ค่อนข้าง work นะครับ ในส่วนของ Upper ที่มีเข้ามาแล้ว work นะครับ จะเป็นส่วนของ Flyknit นะครับ ตัวนี้กระชับมาก ๆ ช่วยในเรื่องของการกระชับทั้งบริเวณหลังเท้าและบริเวณข้อเท้านะครับ ลามไปถึงบริเวณหลังเท้า ก็ใช้Flyknit เหมือนกัน ตัวนี้ค่อนข้างเวลาใส่เนี่ยจะช่วยให้ใส่ง่ายนะครับสำหรับตัว detail นะครับ ข้างขวาเนี่ยเขาจะมี tag ตรงนี้นะครับ ตัว tag นี้นะครับสองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างขวาเนี่ยจะสกรีนว่า 2024 นะครับ ทั้งตัว tag และบริเวณตัวพื้นรองนะครับ จะสกรีนเหมือนกันนะครับ ส่วนข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายจะสกรีนคำว่า 1994 นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ สกรีนว่า 1994 ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นที่เริ่มผลิตตัว Nike Tiempo นะครับเมื่อหักลบแล้วกับปี 2024 แล้วเนี่ย Tiempo เนี่ยมีอายุมาแล้ว 30 ปีนะครับ ตัวนี้ทำครบรอบ 30 ปี Tiempo มาถึงชุดพื้นครับ ชุดพื้นตัวนี้ที่ผมจัดมาจะเป็นชุดพื้น AG Pro แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนชุดพื้น Nike Tiempo 10 ทั่วไปเลยนะครับ แค่เปลี่ยนปุ่มเป็น AG Pro นะครับ เคยใช้ FG แล้วเหมือนกันครับ ไม่ค่อย work เปลี่ยนปุ่มมาเป็น AG Pro ของตัวนี้ จะแตกต่างกับพื้น AG Pro ของทาง Mercurial MV15 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ปุ่มสั้นที่ชัดเจนเลยคือปุ่มสั้นและจำนวนปุ่มเยอะกว่านะครับ แต่ข้อดีของ MV ก็คือตัวนั้นอาจจะมีในเรื่องของ Zoom Air เข้ามาช่วยซับแรงกระแทกด้วยนะครับสำหรับสีตัวพื้นนะครับ ตัวพื้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 สีนะครับ เป็น two tone แบบนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ มีการเล่นสี รูปร่างหน้าตาโดยรวมของทางรองเท้านะครับ ด้านหลังนะครับจะมีโลโก้นี้ โลโก้นี้จะเป็นโลโก้ของทาง Nike Tiempo 10 นะครับ คู่นี้ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลอง on feet กันนะครับว่าจะดีแค่ไหน เรามาลอง on feet ตัวนี้ดูนะครับว่าใส่แล้วมันจะขึ้นเท้าแค่ไหน สำหรับการสวมใส่ก็เนี่ยครับด้วยความที่ตัว collar ครับมันจะเป็นผ้าแบบนี้ทำให้สวมใส่เนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ Flyknit เนี่ยปุ๊บพอเข้าจุดเนี่ยพอดีเป๊ะเลย ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องผูกเชือกเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ครับบริเวณกลางเท้าเนี่ยหลังจากที่เคยใส่ตัว Tiempo 10 ตัวแรกแล้วมันค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวนี้พอดีแต่จะมีเหลือปลายนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้กระชับพอดีเห็นว่ามันอาจจะมีเหลือแบบนี้แต่ว่าตัวด้านในครับตัวที่ซับด้านในมันเอาค่อนข้างอยู่นะครับ เอาอยู่เลยไม่มีเม็ดยางเข้าไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยว on feet ให้ดูชัดๆ สีมันจะค่อนข้างเด่นเลยนะครับ ขึ้นมา ประมาณนี้ สำหรับ feeling การสวมใส่นะครับ เท่าที่ผมลอง test แล้วเนี่ยใส่ได้ดีกระชับเลยครับ ผมสั่ง over มา 1 ไซส์ก็จะเหลือตรงนี้หน่อย แต่ว่าตรงนี้จะค่อนข้างพอดีแล้วนะครับ feeling การใส่ตรงนี้ใส่ง่ายทำให้ใส่ได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็นุ่มบางไปหน่อยนึงน้ำหนักเบา การ control บอลได้ค่อนข้างดีนะครับ ยิงบอลก็โอเคครับ หลักๆจะเป็นในเรื่องของการ passing การ cross บอลอะไรพวกนี้ครับจะทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็น้ำหนักในการเล่นกับบอลเนี่ยค่อนข้างดีนะครับมาถึงปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ มีการทดลองใช้ไปบ้างแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะครับ ผมเท้าไซส์ 265 นะครับ ซึ่งเป็นเท้าบานนะ ตัวนี้เคยใส่ 265 แล้วมันจะบีบบริเวณนี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครใส่ก็แนะนำให้เพิ่มไซส์ไป 1 ไซส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่เป็น Flyknit สีขาว Flyknit สีขาวเนี่ยเป็นจุดที่ทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่เวลา on feet แล้วก็สวยสามารถเลือกกันได้ว่าโอเคไหมนะครับ ต่อมาตัวรองเท้านี่จะมีลอกบริเวณพื้นรองเท้าบ้างนะครับ ตัวนี้ลอกได้ง่ายมากนะครับเนี่ยเท่าที่ลองใส่ไปก็มีพื้นรองเท้าลอกไปนะครับ ตัวอื่นๆหนังโอเคครับ หลังจากที่ทดลองใช้งานน้ำหนักเบา ปุ่ม AG ใช้กับหญ้าเทียมได้ดีนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะดูบอบบางไปสักนิดนึงนะครับ บริเวณ ขอบรองเท้าเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีปริได้ค่อนข้างง่ายนะครับทั้งด้านเนี้ยเวลาใช้งานหนักๆ เวลาที่แบบขุดพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีปริมีอะไรบ้าง ต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนตัวซับที่ด้านหลังตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่มีเม็ดยางอะไรลอดเข้าไปได้นะครับ ก็ถือว่าโอเค พื้นก็จะมีเม็ดยางเข้าไว้บ้าง อันนี้เป็นปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อนาคตเนี่ยพวกลายหนังเนี่ยครับมันเป็นหนังสังเคราะห์ที่ปั๊มลายนะครับอนาคตไม่ทราบว่ามันจะลายเนี่ยลวดลายเนี่ยการปั๊มเนี่ยมันจะเสื่อมหรือว่า detail เนี่ยมันจะหายไปเหมือนกับตัว Tiempo ไม่แน่ใจว่า Tiempo 8 หรือเปล่านะครับที่จะมีลายพวกนี้ลายปั๊มพวกนี้บางทีใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นลายชัดเจนอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าถึงเวลาจริงเนี่ยลายตรงนี้จะยังอยู่คงเดิมไหมนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Full Review จัดเต็มไปเลยสำหรับ Tiempo 10 ตัวนี้ Limited Edition Emerald Pack นะครับสำหรับคู่ต่อไปมารอชมกันว่าจะเป็นรองเท้าคู่ไหนนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง 17bootroom กันด้วยนะครับ และใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้าอยู่นะครับ แนะนำเลยsouji แบรนด์นี้ตั้งใจทำมาให้เพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะขอบคุณครับ